โหแสบหัวมาก โหวิ่งเลย
นึกว่าพระอาทิตย์ดวงใหม่
วิ่ง วิ่งเลย
สวัสดีครับผมแปะดูเนี่ยถ้าคุณไม่มีทำแบบตัวอ้วนเตี้ยเหี้ยดำไม่มีทำให้ดูแปะเอวเอว
เอ้ได้ว่ะพี่หรั่งพระนครนะครับจากกลุ่มนักโทษชายไม่ทิ้งกันนะครับก็ให้ผมเป็นตัวแทนของวัยรุ่นตังนะฮะเอาไปมอบเอาแมสไปมอบให้ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับข้างในนะเวลานี้นะครับกับโควิดแบบนี้นะ ไหนใครมารอดูกูขอเสียงหน่อยดิ สวัสดีครับอยู่กับผมตั้มฮาล้านนะฮะกับช่องฮาล้าน Channel นะฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการรวมตัวกันนะครับของเพื่อนๆน้องๆนะครับไปแจกของนะครับได้เป็นตัวแทนของพี่หรั่งนะพี่หรั่งเขาให้ไปแจกที่ที่เรือนจำนะแจกแมสแจกแอลกอฮอล์นี่ฮะบ้านรวมตัวกันของวัยรุ่นเตอโน่
เดี๋ยวเนี่ย
เตอโน่
สวัสดีฮะ
อ่าครับผมกำลังจะเดินทางฮะไปเรือนจำนะฮะส่งไปลิฟต์เข้าลิฟต์เห็นมันบ่นอยู่อยากไป Japan แต่ผบแดนไม่อนุมัติ
สวัสดีครับ
อ่านี่
อืมบ้านผมเดี๋ยวผมไปเจอกันที่บ้าน
นี่ นี่มีตาด้วยนะฮะ อ่า นี่ฮะ มาเมื่อไหร่อ่ะ
มาเมื่อคืนอ่ะ
อ๋อ เมื่อคืนนะข่าวว่าอ่อนแอนี่ไอ้
ดีโดดีโด
เดี๋ยวไปเจอกันดีโดนะฮะ ไม่ใช่ดิวโดนะดิวโดมันสั่นได้ จุดประสงค์ครั้งนี้นะครับต้องยกเครดิตให้พี่หรั่งพระนครนะครับแล้วก็พี่เอ็มคนตัวลายนะครับจากกลุ่มนักโทษชายไม่ทิ้งกันนะครับก็ให้ผมเป็นตัวแทนของวัยรุ่นตังนะฮะเอาไปมอบเอาแมสไปมอบให้ก็ไม่ได้มากไม่มายครับแต่ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับสำหรับข้างในนะเวลานี้นะครับกับโควิดแบบนี้นะเอาแค่ชุดก็ สองสามพัน และชุดหนึ่งแล้วก็มีเครื่องพ่นอีกนะครับแล้วก็มีแมสอีก หมื่นห้าพัน กว่าชิ้นนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่หรั่งพระนครด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับก็พวกผมก็เป็นตัวแทนนะครับก็มีผมมีปอนนิพนธ์มีดิวโดวงสติกเกอร์ต้าหูเติมส่วนใหญ่ก็เป็นเน็ตไอดอลสายใต้กันคงไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับแต่ให้ดูการเดินทางให้ดูบรรยากาศความสนุกสนานของพวกเพื่อนเพื่อนผมดีกว่านะฮะ ใครสนใจมาเที่ยวภาคมาเที่ยวตรังนะฮะภาคใต้ นะฮะติดต่อให้ผมว่าเป็นไก่ได้นะนี่ไงชอบเที่ยวฮะ ชอบเที่ยวชอบเที่ยว นี่ครับแวะข้างทางนะฮะแวะข้างทางซื้อหมู หมูย่างเมืองตรังนะนี่เป็นขึ้นชื่อเลยนี่โกด้วงอ่ะ สี่แยกอันดามัน อ่าแต่แบ่งไปสามถุงได้ไหมเนื้อแดง มาตรังไม่กินหมูย่างเมืองตรังนี่ถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมครับ นี่ผมให้ภรรยาขับนะนี่ทักทายกล้องหน่อยนะทักทายคนดูหน่อย เป็นเมียกับพี่รู้สึกไงบ้าง
มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก
หลานผมนะตากล้องตื่นมาพร้อมความงงงวยนะลูกชายคนโตนะ ทำอะไรอยู่ครับ นี่ฮะไอเนี้ยไอนี่บ้าบ้ากินฮะ
ว้ายบ้ากินไอ้อ้วน บาย
ส่วนอีกคนนึงนะฮะไอ้ นะโม เอาละครับวันนี้พาไปเที่ยวนะทุกท่านไปเที่ยวกันนะพาคุณปอนนิพนธ์นะไปเที่ยวทุ่งหญ้าซาฟารีจังหวัดตรังฮะสำหรับใครที่ชอบแบบแนวธรรมชาติชอบนั่งมองธรรมชาติเปิดเพลงคอคอจิบเบียร์เย็นๆสถานที่นี้ผมแนะนำเลยไปไปไปสวนอะไรนะ
ซาฟารีอ่ะ
ซาฟารีอ่ะ
เข้าทางซอยนะครับที่มีป้ายปักไว้นะ
โอเค
ซอยนั้นที่มีป้ายปักอยู่โอเคครับตาแดงเป็นไรอ่ะดูเนื้อเหรอดูเนื้อเหรอ
นั่นแหละครับ
นี่ฮะ นี่ฮะทางเข้าฮะ ปิดชั่วคราว
ใช่เหรอ
นี่ไง ไปไปไปบนเข้าไปหน่อย ปิดชั่วคราวนะฮะ น่าจะปิดหมดนะฮะจังหวัดตรังนะฮะ โอ้โห นี่ต้องพา โอ้โหมากมากลางเต็นท์นอนมาก หัวขวาไปที่รัก นี่ว่าผมชอบธรรมชาติคือธรรมชาติ ไม่เคยโกหกเราไม่เคยหลอกเราให้เสียใจ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังอะ ธรรมชาติทำให้เราได้ปลดปล่อยทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่าง ทำให้อากาศที่มันสูดเข้าไป ทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่ออันนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่ปอนนิพนธ์ชอบ ไปตรงไหนอะ
ฮะ
ตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้พี่
ตรงไหนได้อะ เรื่องใกล้บ้านขนาดนี้ไม่เคยมาทั้งไงวะ
เออ
เออ เออจริงๆนะเนี่ย
ใกล้ๆบ้านพี่มีรีวิวสวยๆนั่นเลย
กลางตรง เออกลางตรงกลางเต็นท์แบบ
แต่พี่ไม่เคยแบบว่า เออจัด
อืม
feel ให้มันนี่นะ ขนาดบ้านผมอยู่กาญยังร้อยกิโลก็จะ ไปภูเขาไปป่าไปอะไรได้
อืม โอ้แสบหัวมาก โอ้วิ่งเลยอะ
นึกว่าพระอาทิตย์ดวงใหม่
วิ่ง วิ่งเลยอะวิ่งเลย
ถึงร้อนผิดปกติ
เออ นี่ภรรยาผม นะภรรยาที่คบกันมาสิบหกปีเป็นไงสิบหกปี
ปีหน้าจะเลิกละปีหน้าจะเลิกละ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เลิกผ้า เอายูทูบเบอร์มีใครบ้างสวัสดีครับผมคิวเทออฟปะ ใครอีกสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ ใครใครนึกใครออกนึกใครออก
สวัสดีครับผมแปะดูดเนี่ยถ้าคุณไม่มีไอ้ทำแบบตัวอ้วนเตี้ยเหี้ยดำไม่มีทำให้ดูแปะเอวเอว
เอ้ได้ว่ะเออมีไหม
สวัสดีชาวพีบีชาวฟรีไฟชาวคอนท่าชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้
คิงโซเยอร์
คิงโซเยอร์
ใครอีกใครอีกใครอีก
สวัสดีครับผมตั้มฮาล้านครับ
ป่ะถ้างั้นเดี๋ยวมันช้า ก็ผมก็เป็นแบบพวกกลุ่มเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
บางทีก็รวบรวมกันมาจาก เอฟ ซี บ้างเราออกกันเองบ้างนะครับก็เนี่ยครับก็มาเป็นพวกนี้
สุดยอดมากจะทำให้สังคมเขาได้มองเรามีคุณค่าขึ้น
ครับ
ขอชมเชยเลย
ครับ
อยากเห็นน้องๆที่ออกไปเนี่ยได้ทำมันแบบเนี้ย
ครับ
นั่นแหละคือการออกช่วยเหลือสังคมพอสังคมยอมรับพวกเราเราทำอะไรก็ได้นี่เป็นการสร้างให้สังคมยอมรับต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
ก็ในนามเพื่อนๆข้างในทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายต้องขอขอบคุณแทนเพื่อนๆทุกคนที่พวกเราไม่ทิ้งกันแล้วขอพวกเราทุกคนจงเป็นคนดีของสังคมนะครับและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดตรังปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนให้มีงานทำงานที่สุจริตและก็เป็นบุคคล
ครับ
สาธารณะรับใช้พี่น้องประชาชนทั่วไปครับขอบคุณครับ
มีครับ
ร้องให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรอ่ะ
ทำไรก็ไม่ได้เย็ดแมมไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้เย็ดแมมกูตอบแชทช้าก็ไม่ได้เย็ดแมมกูกินเหล้ามาก็ไม่ได้เย็ดแมม
แพ้ภาพสดก็ไม่ได้เย็ดแหมมกูอีอินทอมก็ไม่ได้เย็ดแหมมกูอีตีปอมก็ไม่ได้เย็ดแหมมกูอีโดดลมก็ไม่ได้เย็ดแหมมบ้าไหม
เดี๋ยว
ครับ
มาเล่นให้ฟรีเลยครับ
มาเล่นให้ฟรีเลยครับได้ครับมาคลายเครียดครับ
โอเค
ครับผมนะ
พอหมดโควิดนะ
ได้ครับได้ครับ
เสร็จสิ้นภารกิจครับ
ต้องขอบคุณนะขอบคุณ
ก็เป็นตัวแทนของพี่หรั่งพระนครนะครับ
ครับขอบคุณปอนด้วยฮะอ่ายังไงยังงานอย่างนี้เดี๋ยวเชิญรอบหน้ามานะ
โอ้ย ได้สบาย
นะเออเดี๋ยวหมดโควิดเดี๋ยวมาต่างกัน เออเดี๋ยวผมว่าผมคิดอยู่เหมือนกันเอาชวนพี่บุตรมาเนี่ยร้องเพลงกันทั้งใน
มันเป็นเพลงสอนเกี่ยวกับอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดนะพี่
อ่า
นี่ดูหน้าผมตัวอย่างไม่เคยยุ่ง
เดี๋ยวดู
ดีนะกิจกรรมแบบนี้มันมันโอเคนะเพราะว่ารู้สึกว่า
ดีนะ ดีนะ
อืม ได้เราเราเคยยุ่นเนี่ยเราก็จะรู้รู้รสอยู่แล้วว่า
ก็ ครับ ใช่
ว่าการที่ได้อะไรจากคนข้างนอกมันรู้สึกดียังไง
เออ ครับผม ขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยนะครับที่ไปที่มารวมตัวครั้งนี้ขอบคุณพี่หรั่งพระนครนะฮะขอบคุณพี่แอมคุณตนลายขอบคุณปอนนิพนธ์ขอบคุณบังลิฟขอบคุณโตเนอร์นะฮะขอบคุณพัดขอบคุณดิโดขอบคุณต้าขอบคุณแชมป์ที่สำคัญขาดไม่ได้ขอบคุณภรรยาตัวเองนะฮะโหเหนื่อยฮะยาผมนะอ่ะลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืม กดแชร์ให้กำลังใจแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับเข้าบ้าน ไหนใครมารอดูกูขอเสียงหน่อยดิ